ครับวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับไลน์แดนซ์ขั้นพื้นฐาน1นะครับเป็น เบื้องต้นสำหรับผู้ที่เรียนรู้ใหม่ๆนะครับตามผมไปตาม ขั้นตามตอนที่ผม วาง step ไว้นะครับจะมี step 1 2 3 4นะครับ4ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่1ในวันนี้คือขั้นพื้นฐาน1นะครับเราใช้ step touch to step อย่างนี้นะครับ9ชิด9ชิดอย่างนี้นะครับ9ชิดอย่างเงี้ยนะครับ9ชิด9ชิดอย่างเงี้ยนะครับ9ชิด9ชิดแค่นี้นะนี่นะครับเราสามารถทำเป็นไลน์แดนซ์ชุดหนึ่ง4ทิศได้นะครับเอาเพลงเข้ามาประกอบได้นะครับจริงๆได้จริงๆเอาละต่อไปเราจะทำเป็น4ทิศด้วยกันนะครับตามผมมาเลย9ชิด9ชิดอย่างนี้นะครับ9ชิด9ชิดแล้วก็มายกนะครับ9ชิด9ชิดมาเลย9ชิด9ชิดยก9ชิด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 ยก9ชิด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 ยก9ชิด9ชิด ไป9ชิด9ชิดยกในลักษณะนี้นะครับ โอเคนะไม่ยาก ผมเห็นว่าท่านจะ ได้ภายในไม่กี่นาทีนี้เอง ผมเห็นว่าง่ายสำหรับท่านนะ เรามาเริ่ม อย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า double tap ขวา อย่างนี้เรียกว่า double tap ซ้ายนะครับ เอาละเราจะเพิ่มนี่ขึ้นมานะครับสำหรับไลน์แดนซ์ขั้นพื้นฐาน1นะครับ เราจะมี2ท่าเข้ามาประกอบนั่นคือ step touch to step นะครับแล้วก็กลับมาแล้วก็จะ มีท่าเข้ามาประกอบอีก เป็นช่วงที่2นั่นก็คือ double tap นะครับ double tap โอเคนะครับเราจะเริ่มมาทำ4ทิศด้วยกัน เริ่มเลยนะครับ9ชิด9ชิด double tap ตรงนี้นะครับ9ชิด9ชิด double tap ตรงนี้และยกมานะครับ double tap double tap ยกนะครับ double tap กลับมาเลยนะครับกลับมาเลยยกนะครับ double tap double tap ยก double tap double tap เห็นไหมครับไม่ยากนะครับท่านสามารถทำไป ประกอบเพลงได้1ชุดนะครับไม่ยากไม่ยากจริงๆเพียงแต่ว่าจะเอี้ยวตัวไปอย่างนี้ได้4ทิศนะครับทิศเบื้องหน้าของเราแล้วก็ด้านซ้ายด้านหลังด้านขวาแล้วก็กลับมาที่เดิมเหมือนในขณะนี้นะครับ โอเคนะครับชุดที่1นี้ขอเอาไว้เพียงแค่นี้เราจะต่อกันชุด ไลน์แดนซ์ชุดที่2ครั้งต่อไปนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพดีสวัสดีครับ